จิโฮมเมดเกดกูดครัวอินดี้ค่ะ เกดชอบแบบผักกาดขาว เกดก็จะมีแต่ผักกาดขาวเนาะ แล้วก็ ไม่ค่อยใส่เครื่องอย่างอื่นนะคะ แต่รับรองว่าแซ่บเปรี้ยวกำลังดีค่ะ อันนี้ค้างตู้เย็นเหมือนกัน วันนี้เราจะเคลียร์เขาให้หมด เรียบร้อยค่ะ กิมจิ อ๋อ มันอันเล็กๆอยู่แล้ว เราไม่ต้องหั่นหรอกค่ะ ใช้อย่างนี้ได้เลย เอาใหม่นะ ไปใส่นี้แล้วกัน คือปกติเกดจะใช้เป็น3ชั้นชิ้นหนาๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีอันนี้อยู่ เราก็เอาเขามาเคลียร์เนาะ ด้วยนะคะ นี่นะคะ เราจะมาเคลียร์กิมจิค้างตู้เย็นค่ะ หอมใหญ่ด้วย แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นที่ค้างตู้เย็น แล้วก็ หมากระทุหมูกระทะที่ค้างตู้เย็นด้วยค่ะนะ แล้วเราก็จะใส่เพิ่มเติมก็คือหอยลายจัมโบ้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีแค่สิ่งนี้เองค่ะ โกชูจัง โอเค ถ้าพร้อมแล้ว อ๋อ เดี๋ยวใส่น้ำตาลทรายเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะปรุงเค็มอีกนิดนึง แต่ดูแล้วน่าจะเค็มด้วยซอสพอสมควรละ โอเค เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยจ้า ว้าว เกดใส่น้ำซุปค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าเราสามารถเอาเมนูนี้ไปทานกับมาม่าเกาหลีได้อีกนะคะ ก็เลยใส่น้ำซุปเยอะนิดนึง ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเกดขอเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เมื่อกี้พอชิมแล้วอ่ะ ค่อนข้างเผ็ดแล้วนะ แต่ว่าเกดอยากให้น้ำข้นกว่านี้นิดนึงนะคะ สรุปแล้วประมาณ 4 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วส่วนผักนะคะ ก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ อยากใส่ผักอะไรก็ได้ คืนนี้เกดเน้นเคลียร์ผักที่ค้างตู้เย็นอยู่เนาะ ก็จะมีหัวหอมนะคะ ต้นหอมญี่ปุ่น แล้วก็เห็ดอีก 5 ดอกที่เหลือ นอกนั้นหมูก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือหมูที่เอามาทำหมูกระทะเนาะ แล้วยังใช้ไม่หมดเพราะมันแช่แข็งได้ แต่ส่วนที่เราซื้อเพิ่มในวันนี้ก็จะมีแค่หอยลายจัมโบ้แค่นั้นจ้ะ เดี๋ยวเราเขาเดือดแล้วเราค่อยใส่หอยนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากเดือดรอบนี้เดี๋ยวเราจะใส่หอยลายลงไปแล้วนะคะ แล้วตามด้วยกิมจิโฮมเมดของเราค่ะ ใส่หอยลายค่ะ จะคว้า 3กี่ตัวเนี่ย ตัวใหญ่มากนะคะ ต่อไปค่ะ นางเอกและพระเอกของเราเกดจะใส่น้ำมันลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ความเปรี้ยวจากน้ำกิมจิค่ะ รับรองกิมจิโฮมเมดเกดกูดครัวอินดี้แซ่บเวอร์ ว่ายจะล้นหม้อไหมหนอ <laughs> ว่ายเบาก่อน ค่อยขุนกันนะคะ โอ้ยล้นแล้วอะทำไงดีอะ หลังจากเราลองชิม หลังจากที่เราใส่กิมจิลงไปแล้วนะคะ ก็คิดว่าเราจะใส่น้ำตาลทรายเพิ่มอีก1ช้อนโต๊ะ สรุปรวมแล้วเกดใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ตอนนี้ทำยังไงไม่ให้ล้นก่อน โอเค ตามด้วยต้นหอมค่ะ เละเลย นี่ตุ้งดุย ตุ้งดุยตุ้งดุย ปิดไหม หนึ่งอันค่ะ <laughs> อันนี้เด็ดสุด ทั้งน้ำพริกทั้งหมูทั้งเนื้อปิดละ